กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับศึกมวยไทยนานาชาติ LWC Super Champ นะครับเราถ่ายทอดสดจากสนามมวยไทยลุมพินีรามอินทรานั่นเองนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการกันแล้วนะครับเป็นศึก super fight พิกัด 144 ปอนด์ครับมวยไทย 3 ยกการันตีว่ามันแน่นอนกับรายการของเราวันนี้นะครับและไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปกันที่มุมน้ำเงินก่อนดีกว่านะครับนักชกวัย 23 ปีจากแซมบ้าบราซิลนั่นเองครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Brazil, Guilherme Rodriguez. แซมบ้าสายลุยครับวันนี้พร้อมบวกเจอกับนักชกชาวไทย ชนะมา 8 ไฟต์ด้วยกันครับ Guilherme Rodriguez from Brazil เอาละครับวันนี้บุกสังเวียนลุมพินี boxing อารีนานะครับวันนี้พบกับนักมวยจากประเทศไทย มาจากดินแดนบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from บุรีรัมย์ Thailand วันชนะศิษย์จ่าเจมส์ เรื่องประสบการณ์แน่นอนครับว่าเป็นต่อนักมวยจากบราซิลแน่นอนครับ 178 เซนติเมตรทั้งคู่นะครับพิกัด 144 ปอนด์ จากดินแดนปราสาทพนมรุ้งครับวันชนะศิษย์จ่าเจมส์ และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับกรรมการอมรชัยวิสุงเร
มาดูกันต่อคู่ที่ 2 นะครับ ใน LWC Super Champ วันนี้ครับ ในพิกัด 144 ปอนด์วันชนะศิษย์จ่าเจมส์ครับ พบกับนักมวยชาวบราซิเลียกิลเมโรดริเกสครับ
ไปดูข้อมูลของนักมวยทั้งคู่หน่อยครับ ขยับเวทขึ้นมาที่ 144 ปอนด์ครับสำหรับคู่นี้ มุมแดงครับวันชนะศิษย์จ่าเจมส์ครับคนนี้เลยครับนักชกวัย 24 ปีจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สูง 178 เซนติเมตร ชกมา 60 ครั้งชนะ 50 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งนะครับ เป็นนักชก จอมเก่าอีกคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับทางด้านวันชนะคนนี้ วันนี้วันชนะจะต้องเจอกับนักชกจากบราซิลครับ กิเลเม่โรดิเกรสครับอายุ 23 ปีครับสูง 178 เซนติเมตร ก็ฟิตซ้อมที่มวยไทยเจครับยิมฝึกซ้อมที่ โรดริเกซฝึกซ้อมอยู่นะครับ ก็สูง 178 เซนติเมตร 11 ครั้งชนะ 8 แล้วก็เสมอ 3 ครับ ผลงานไฟหลังนี่น็อกนักชกจาก กัมพูชามานะครับ ติดตามครับคู่นี้เวทใหญ่ครับ จากคู่แรกที่พิกัด 118 ครับ มาคู่นี้พรวดมา 144 ปอนด์ครับก็ถือว่าน่าติดตามอีกหนึ่งคู่
วันนี้นะครับยังมีรางวัลพิเศษจากแอนเดอร์ซินครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับทำได้นะครับแอนเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางน็อกแอนเดอร์ซินก็มอบไปเลย 30,000 บาทนะครับ คู่ที่2วันนี้รับรองว่ามันหยดติ๋งๆแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนี่ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับ แก่อ่อนกว่ากันแค่1ปีนะครับวันชนะนี่แก่กว่าอายุมากกว่ากิเลโมโรดริเกสครับ1ปีครับส่วนสูงครับ178เซนติเมตรเท่ากัน เพียงแต่ว่าประสบการณ์ของวันชนะนี่ จะมีมากกว่ากิเลโมโรดริเกสครับ
ยกที่1ครับ3ยกรู้ผลครับ หรือว่าจะจบแบบไม่ครบยกครับเป็นไปได้ ขยับเดินเข้าหาครับ หน้าตาแกเอาเรื่องนะวันชนะ เดี๋ยวดูว่าจะชนะสมชื่อหรือเปล่าครับเตะซ้ายมาติดบังครับ กิเลเม่
ฟังเสียงจากการออกอาวุธนี่เตะแรงกันทั้งคู่นะครับแค่ยกแรกเอาหลุดไปครับกิเลเม่โรดริเกสครับ วันชนะตีหน้ายักษ์เข้ามา โอ้โห แข้งขวาไปแล้วครับ อย่าให้เครื่องติดนะครับวันชนะดูทรงแล้วโอ้โหน่าจะเป็นเครื่องจักรสังหารนะครับในการเตะเลยครับ ถีบยันไว้ครับกิเลเม่ ไม่ยอมให้วันชนะเข้ามาโอ้โหแข้งซ้ายซ้ายหน้านี่ดีดดีซ้ายหลังนะครับดีดดีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับ ซ้ายกับขวาครับโอ้โหอัดซ้ายมาอีกแล้วอย่าเล็งนานครับวันชนะครับอย่าเล็งนานครับโอ้ตอนนี้ดูเหมือนว่าซ้ายนี่เริ่มจะมาทีนะครับกิเลเม่ครับ
รับก่อนเจ็บก่อนนะครับวันชนะโอ้โหแล้วก็แทงเจ็บมากครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย กิเลเม่โรดริเกซจากบราซิลครับ การออกอาวุธนี่โอ้โหออกแบบ เรียกว่าเน้นทุกดอกแล้วครับ เอาละครับแข้งซ้ายยังยกบังได้อยู่ครับ ซ้ายอีกทีนึงก็หลุดไป วันชนะจะเข้า ทำหาช่องเข้ายังไงครับกระโดดเข่าซะเลยครับ มาดูวงในอีกทีครับตีได้ไหมยังไม่ถนัด
โอ้ออกน่ากลัวครับนักชกจากบราซิลรายนี้ ไปซ้ายไปครับ ขยันออกซ้ายโอ้โหแต่ว่าแผ่นหลังด้านซ้ายนี่ก็แดงไปเหมือนกันนะครับเจอแข้งขวาของวันชนะเข้าไป ขยับไปครับกิเลเม่ ไปซ้ายโอ้โห แต่ว่าก็มีขวาคืนนะครับวันชนะครับ คนละทีคนละคำโอ้ยต่ำไปนิดนึงครับต่ำไปนิดนึงสูงหน่อยครับสูงหน่อยนิกกี้
ก็ยังเป็นเกมที่ ชิงจังหวะกันอยู่เลยครับแม่แต่พอได้ออกนี่ออกหนักๆทั้งนั้นครับ กิโลเม่นี่ประเภทซ้ายยาวๆครับแม่ดึงหลบทันครับวันชนะ ใช้วิธีดึงหลบนะครับไม่ได้ยกบังครับ ขยับครับ ขยับเข้าไป ยืนมวยสวยทั้งคู่ครับอาชีพลำตัวครับวันชนะ เล่นเป้าใหญ่ซะก่อนครับ ถีบอีกทีหนึ่ง กิโลเม่เตะซ้ายครับ ซ้ายอีกทีไม่โดนครับ
กลายเป็นวันชนะครับอาศัยลูกถีบนะครับจุกจิกจุกจิกครับ โอ้ยต่ำไปอีกแล้วแต่ว่ากิโลเม่ยังไม่ว่าอะไรครับ ทีมซ้ายมายังไม่ถึงไต่ซ้ายมาหลุดโอ้หลังๆนี่เริ่มจะหลุดบ่อยเลยนะครับซ้ายของกิโลเม่ครับ วันชนะดูเหมือนว่าจะจับทิศทางได้เลยครับแข้งซ้ายของกิโลเม่
เอาละครับเป็นเกมที่ ดูแล้วน่าจะ เหนื่อยทั้งคู่ครับ ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะในวันนี้
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ครับวันชนะศิษย์จ่าเจมส์กับกิเลเม่โรดริเกสครับ แม่แรกๆนี่ซ้ายแรงนะครับแต่พอหลังๆนี่โดนวันชนะเดินเบียดเข้าไปนี่เหมือนว่าซ้ายจะออกน้อยลงไปนะครับ ไปดูไฮไลท์ครับแรกๆนี่แกเตะมันเหลือเกินครับนี่ครับแข้งขวาของวันชนะ กิเลเม่เตะพับในครับ เนี่ยดึงหลบไปแล้วก็โอ้โหกระโดดเข่าลอยตามเข้าไปเลยครับ เนี่ยหลุดครับแต่ว่าวันชนะตามด้วยหมัดไม่โดนนะครับ มาดูกันต่อยก2ครับ จะลงเอยยังไงกับคู่นี้ วันนี้แฟนๆก็เข้ามาในเวทีลุมพินีมวยไทยอารีนากันก็โอ้ถือว่าหลายร้อยชีวิตเลยนะครับ
ครับ
มาชมมวยไทยกันครับ
เอาละครับยกที่2ครับ ดูว่ายกนี้ใครจะเดินครับเป็นกิโลเมขยับเดินนะครับซ้ายยาวๆครับ แกยืนมวยสวยมากครับ แต่ว่าถือว่ายังออกไม่สุดนะครับอาวุธยังออกน้อยอยู่ครับมาดูยกนี้อาจจะ speed เกมเร็วขึ้นครับในการออกอาวุธ ตวัดขึ้นสูงแต่ว่ายังเบาอยู่ครับแข้งของวันชนะ ยังเตะไม่โดนครับซ้ายอีกทีหนึ่งยกบังได้ครับอีกทีไหมยังครับยังไม่ได้จังหวะ
แต่ดูเหมือนว่าเริ่มจะจับจังหวะแข้งซ้ายของกิโลเม่ได้เลยนะครับโอ้ยมาแล้วครับแข้งซ้าย3 เมตร4 เมตรโอ้โหแกนึกว่าเป้า ที่ค่ายหรือเปล่าครับ โอ้แกเตะเอาเตะเอาครับแล้วก็ประกบในยังไงดี
โอ้แกเอาแขนรับแทนนะครับ
โอ้โห
โอ้ยืนให้เตะเลยครับโอ้โหนับไม่ทันว่ากี่แข้งนะเมื่อสักครู่นี้ครับ
น่าจะประมาณ5แข้งแล้วครับเอาคืนมาบ้างครับวันชนะครับต้องคืนครับต้องจ่ายคืนบ้างครับ เดินเข้ามาโอ้โหจะแทงเข่ายังไม่มีจังหวะเจอแข้งซ้ายอีกแล้วรับมากๆไม่ดีนะครับ เข้ามาวงในสอกแขนไล่แขนชิงตีก่อนแล้วครับโอ้วันชนะก็ตีคืน
ครับแหมรู้ทันครับผลักออกเลยครับ วงในนี่ไปเจ็บมากนะครับเข่าของทางด้านกิเลเม่ ยังคงขยับเดินต่อครับ เอาละครับแข้งขวามาครับวันชนะ ต้องออกให้มากกว่านี้ครับ ออกน้อยไปหน่อยเอาทีมาทีบคืนครับตรงกระจับไม่ผิดกติกาใช่ไหม <laughs> เอาคืนเหมือนกันครับ
ลูกถีบนี่มันคาบลูกคาบดอกทั้งคู่เลยนะครับวันนี้ วงในครับวงในกอดไปไล่มาไม่มีอะไรครับกรรมการแยก โอ้วัดกันที่จังหวะเลยนะครับซ้ายกับขวาครับ ถีบไปที่หน้าขา กิเลเม่ก็เดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายครับเตะกินฟรีไป ลูกถีบแกจุกจิกจิกจิกจริงๆครับวันชนะ หัวครับพับนอก เจอแข้งซ้ายคืน โอ้โหแทงเข่าดีครับนี่นะครับก้าวเสียบครับ เข่าของวันชนะ
คืออาวุธนี่ดีเลยนะครับวันชนะเพียงแต่ว่าขาดตรงความถี่เนี่ยฮะ โอ้ย จังหวะนี้แม่กรรมการแยกแล้วแต่ แม่มันเป็นลูกแบบติดพันนะฮะ
ครับ แต่ก็กิโลเม่ก็ไม่ว่าอะไรนะครับโอ้โหน่ารักจริงๆโดนเตะกวาดล้มลงไปอีก
เดินต่อครับกิเลเม่ขยับเข้าไป พยายามเตะขาครับวันชนะรอจังหวะ ประมาณว่าอาจจะออกช้าแต่ชัวร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ครับแข้งขวาอีกทีหนึ่ง แต่จะถูกใจกรรมการหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ พยายามจะเด้งตีครับ กิเลเม่วงใน กรรมการแยกออกมา ขยับครับ
อะไรกันอยู่ครับ เตะซ้ายอัดเข้าไปเอายังไงครับเอาคืนครับแทงเข่าขวาคืนวงในมารัด ยังตีไม่ได้ครับแต่งตัวนานไปหน่อย ไปว่ากันยกหน้าเลยครับ สองยกผ่านไปครับโอ้โหก็เล่นกันหนักๆเล่นกันแรงๆนะครับ ทั้งสองยกเลยครับวันชนะศิษย์จ่าเจมส์กับกิเลเม่โรดริเกสครับ ยังยิ้มได้ครับน่ารักจริงๆครับ นี่ครับบรรยากาศแฟนๆครับเข้ามาชมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติแหละครับที่หลงไหลในศิลปะมวยไทยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่จิ้มลำตัวครับเจอฮุกขวาของกิเลเม่เตะซ้ายอัดมานี่นะครับช่วงนี้นะครับโอ้แกเตะมันจริงๆครับ4และ5ครับ โอ้โหกว่าจะคืนมาทีนึงครับ นี่ลูกเข่าครับโอ้โหแต่ว่าเข่าของวันชนะนี่ก็แรงครับ
ขยันกว่านะครับกิเลเม่ เตะเข้าไม่เข้าก็เตะไว้ก่อนนะฮะ ในขณะที่นี่ฮะจังหวะที่แม่ศอกครับจังหวะกรรมการ ไปแยกนะฮะตามไปเม็ดหนึ่ง ยกสุดท้ายครับ ก็ยังต้องลุ้นกันนะครับ ยังเป็นไปได้หมดครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นวันชนะหรือกิเลเม่ครับ ที่จะเป็นฝ่ายได้รับการชูมืออาจจะตัดสินยกนี้ก็เป็นไปได้ครับใครทำได้ชัดทำได้เห็นก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะ พยายามจะผลักออกครับดันแล้วก็เด้งตีครับมันไม่ค่อยชัดครับวงใน นี่ฮะขยับเดินบ้างครับวันชนะถอยมา2ยกครับ ยกนี้ออกมาเดินโอ้โหแต่เจอขวางแทงครับ นี่ฮะไม่ธรรมดาครับ เขาก็มีเหมือนกันนะครับแล้วตีเจ็บด้วยครับกิเลเม่ ถีบครับ วันชนะ ดักแทงครับกิเลเม่ซ้ายอีกทีหนึ่งพยายามฟันศอกแต่บล็อกไม่ทัน
เหมือนว่าจะเริ่มไปประกบวงในเลยนะครับวันชนะครับเดินติดวงในครับแล้วเดี๋ยวไปวัดกันครับจะเป็นเข่าหรือจะเป็นศอกครับเข้ามาเจอแข้งขวาของกิโลเม่ล็อกแบบนี้ตีได้ไหม ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา ต้องแก้เกมแล้วครับกิโลเม่ครับไปแก้เกมบนเวทีครับเจอรุกวงในแบบนี้เข้ามาจะคว้าคอครับมีเด้งตีครับกิโลเม่ก็ไม่กลัวครับ มีตีเซาะหน้าขาด้วยนะครับวันชนะ
มาเดิน ยกสุดท้ายนี่มันจะเป็นการตัดสินใจที่ช้าไปหรือเปล่าครับ พยายามจะเดินออกอาวุธนะครับวันชนะ จังหวะนี้ เข้าไปชนศอก นี่ฮะตั้งแขนเอาไว้โอ้โหแกฉลาดนะครับเยเรเม่ไม่ธรรมดานะฮะความเป็นมวยสูงมากครับ
ถือว่าเซนส์มวยดีเลยครับมาแล้วครับแข้งขวาขยับไปครับวันชนะ อ้าวรัดคอมาโอ้ นี่ครับชิงเด้งตีก่อนเลยครับกิเลเม่ครับ ไม่ต้องแต่งตัวนานครับนักมวยต่างชาติครับเวลาเขา กอดเขาคล้องครับ มาครับเจอศอกของกิเลเม่ โอ้รัดใต้ปีกแบบนี้ลำบากครับตีลำบากครับวันชนะตีลำบากเป็นกิเลเม่ครับ
ไม่รู้ใครตีใครแล้วตอนนี้
<laughs>
ยังเดินครับ วันชนะโอ้โหเตะ เอา ต่อยหมัดครับ นี่ฮะวงในแกจับ ไล่แขนได้ดีนะกิเลเม่ ทำให้วันชนะเองก็ตีไม่ถนัดนะครับ
แล้วไปไปมาๆนี่วันชนะนี่จะอึดอัดเองเลยครับต่อยลำตัวไม่โดนครับเข้ามาเจอศอกของกิเลเม่อีก กิเลเม่ก็ดันสู้เลยครับ โอ้วงในวันนี้วันชนะนี่ยังทำไม่ถนัดเท่าไหร่เลยนะครับ เข้าไปอีกแล้วครับโอ้ยตวัดก้านคอยังไม่เป็นไรครับ เอาอัดด้วยศอกต่อ โอ้โหแต่ว่าลูกติดตามมันยังไม่ต่อเนื่องนะครับ
ครับโอเกต
แต่แตกครับโอ้โหแต่ฟันแล้วแตกครับคุณหนุ่ยครับแผลฉกรรจ์เลยโอ้โห
โอ้โหนี่ฮะ มันมาแตกช่วง30วิสุดท้ายเอาแล้วครับ ก็ยังมีเวลาครับแต่มันจะทันหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ มาตัดสินใจเดินช้าเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ครับอ้าวลุยต่อครับ10วิเศษ โอ้โหแผลใหญ่พอสมควรนะครับ2เมื่อสักครู่นี้ แต่ยังมีโต้ครับ โอ้เวลามันเหลือน้อยมากๆฮะ นี่ถ้าเดินสักยก2ไม่โอเคเลยนะ
โอ้ถ้าแกเดินแบบนี้นะมันหยดเลยนะครับตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วเลือดโอ้โหท่วมหน้าเลยครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหมันมาพีคเอาตอน30วินาทีสุดท้ายเลยครับที่วันชนะนี่ฟันเอากิเลเม่นี่หน้าแหกครับนี่ครับความน่ารักของกีฬามวยครับ จบลงด้วยความเคารพซึ่งกันและกันนับถือซึ่งกันและกันนะครับ นี่ครับกอดกันกลมเลย โอ้โหมาแผลงฤทธิ์เอาในยกสุดท้ายนะครับศอกของวันชนะนะครับเดี๋ยวไปดูภาพช้าครับ เนี่ยแรกๆมาจะเกาะวงในครับตีนี่กลับกลายเป็นกิเลเม่นี่ ตีได้ดีกว่านะครับ นี่ศอกนี้ยังไม่ใช่นะครับ เนี่ยวงในนี่กลายเป็นกิเลเม่นี่จับพลิกจับตีเลยครับ ต่อยขวาลำตัวแล้วก็งัดศอกครับลูกนี้ยังไม่โดน นี่แหละลูกไต่ก้านคอแล้วก็เดี๋ยวดูศอกครับเดี๋ยวดูศอกนี้ครับงัดเชะเข้าไปเลือดยิ้มออกมาเลยครับ
แตกเห็นเลยนะศอกนี้
นี่แหละครับ โอ้เหตุมันเกิดตรงนี้เลยครับหลังจากนั้นโอ้โห วันชนะนี่ก็เดินอัดเดินไล่เรียกว่าพลพันตลอดเลยครับ พบกับคุณเอ็มเลยครับ
สุดยอด โอ้โห คู่ที่ 2 ของรายการวันนี้นะครับ ต้องบอกครับว่า 3 ยกชกกันมันทุกยก และยิ่งยกสุดท้าย โอ้โห ต้องบอกครับว่าอยู่หน้าจอทีวีว่าเห็นเลือดแล้วนะครับ อยู่ข้างเวทีบอกเลยครับว่า งานนี้น่ากลัวจริงๆ แต่วันนี้ครับผู้ชนะมาแล้วเรียบร้อย ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วครับ The winner by unanimous decision Blue corner Congratulations Guilherme Rodriguez from Brazil เป็นฝ่ายเอาชนะครับวันชนะ